ก็สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ อัปเกรดขั้นสูงสุดจากะ อัพไปก่อน ก็เตรียมคงเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยนะ แต่เป็นล้าน นี่ไง อืม โอเค จะมีตัวใส่ให้ไหมนะ โอเค ก็เป็นใส่ลีโอนาร์ดอันนี้นะครับ ส่วนกบนี้เราจะดองไว้ ก็ให้พอมันถูๆไถๆได้ อันนี้ขาดอะไร อ๋อ ขาดอันนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปผลิตใหม่ ค่อยอัพไปอัพเท่าที่อัพได้ ก็หลักๆคงสี่ตัวนี้ไปก่อน รอเดือนหน้า แล้วต้องใจแข็งไม่เอาโคโลโบเดือนนี้ ไม่ใช่โคโลโบดิ เป็น อันนี้นะ เรนเจอร์ของเดือนนี้นะ ฮาโลวีน เห็นเขาเปิดกัน แต่เราไม่เปิด เราต้องใจนิ่งๆ เล่นใหญ่จะต้องนิ่ง นะ หลักๆก็อันนี้ครับ แล้วก็เตรียมขนนก น่าจะฟาร์มทันหรือเปล่าไม่รู้คืนนี้นะ ก็ ลองลองทำไป แค่วันนี้แทบไม่ได้เล่นเลยนะ เพิ่งเข้ามาเล่นตอนสามทุ่ม ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ก็พยายามเคลียร์ไปครับ สายฟรีต้องอดทน ไปดูสายเติมแล้วยอมเลย เติมเยอะจัด เอาไว้มีตังค์หน่อยค่อยเติม เราไม่มีตังค์ทำเป็นสายฟรีก่อน สายฟรีสปอร์ต ก็ พอทำ อัพแล้วมันอาจจะผ่านด่านไวขึ้นนะ สักยมุนีนะ ก็คือ จะไปลง พี วี พี นะ เผื่อว่ามันจะขึ้น เรียกว่าอะไรอ่ะ เผื่อมันจะแรงขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ ผมว่านะ ค่อยเป็นค่อยๆไป เราต้องมาฟาร์มอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะปั้น ไอ้หกดาวให้มันแม็กเราก็จะได้ สี่ตัวก็ยี่สิบเพชรนะ ทุกเพชรมีคุณค่า สำหรับสายฟรี ไม่ไหวเปล่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ รอบแรกอาจจะไหวนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนมาช่วยนะ ผมว่าปิดไปก่อนดีกว่า ไอดีนี้ก็โคโลโบเดือนหน้าจะมีขนนกใช่ไหม ไม่เป็นไร ผมว่าเดือนนี้ต้องทำให้ พี ร้อยให้ได้นะ เพราะว่ามี ไอ ดี ที่สำเร็จไปแล้วก็คือ ไอ ดี ครบโคโลโบ มหาศึกคนจนเทพสองนะครับ ครบ พี ร้อยสิบตัวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปปั้นแม็กทีหลังนะครับ อืม ถ้าได้ตัวแปดดาวนี่ก็ดีนะ ทำเป็นแม็กนะ ค่อยๆเก็บไปครับ ห้าตัวก็ทำแม็กได้ ห้องทดลอง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรนะ อุ้ยเกือบได้เมื่อกี้ นิดเดียว ไม่เป็นไร จะทันไหม อันนี้น่าจะไหวแหละ มันเป็นด่านแรกนะ แต่ก็เพื่อนเข้าไปก่อน ไหวอยู่ไหวอยู่ เจ็ดดาวก็ผ่านด่านยากกว่าแปดดาวนะ เอ้ย ผ่านด่านยากอ่ะ ใช่ เพราะว่าแปดดาวมันผ่านด่านง่ายใช่ไหม ถ้าผมเอาเจ็ดดาว พี ร้อยมา มันก็จะผ่านด่านยากขึ้นนะ อันนี้ซีโร่คูคูก็พอมี damage อยู่แต่ก็ยังไม่เยอะนะ เพราะอุปกรณ์ก็ไม่ได้สวย อุปกรณ์ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็ได้อยู่ นี่นะ น่าจะไหวอยู่แหละ บาวกับซินดี้ผมใส่เกียร์หกดาวแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบถึกอะไรขนาดนั้นนะ เหลือตัวไหวพริบนะ สองตัวยังไม่ได้ใส่เกียร์หกดาวให้นะ อาจจะบางจัด เกียร์ก็สำคัญนะ ถ้าตัวอย่างเดียวมันก็ มันก็ไม่ได้เก่งเลยนะ เขาเรียกอุปกรณ์ก็ช่วยให้เก่งขึ้น เดี๋ยวถ้าคนติดตามครบร้อยก็อาจจะ stream อีกรอบนะครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวทำอะไรมันถึงตอนนั้นก็น่าจะเดือนหน้าปะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ เดือนหน้าอาจจะ คนติดตามสักเจ็ดสิบคนนะ ตอนนี้หกสิบกว่าคนอยู่ ค่อยๆขยับไป ไม่รู้ว่าติดตามเพราะอะไร <laughs> มันดีหรือเปล่าอย่างนี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผม เป็นขาลงของผมนะ แต่ผมว่าผมต้องกลับมาให้ได้นะ แค่ต้อง นี่ไง พอเลยอะได้แล้วพอ ได้แล้วต้องหยุดนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะหายไปหมดเลยนะ <laughs> ไม่งั้นทรัพยากรเราจะไม่เพียงพอ มันต้องรู้ลิมิตนะครับ อันนี้น่าจะรู้กันนะ เฮ้ย อย่างน้อยก็ไม่ได้สิบ ไม่เป็นไร ก็ ส่วน พี วี พี ผมได้แค่สามสิบเพชรเองนะ ไม่เป็นไร ก็ตามงบ ตามงบ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ค่อยๆฟาร์มไปนะ ค่อยๆตะลุยด่านไป ก็ ไอ ดี นี้ก็เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ ครับ เป้าหมายของ ไอ ดี นี้ก็คือโคโลโบเดือนหน้าต้องครบเท่านั้น <laughs> ถ้าไม่ครบ ไอ ดี นี้ผมเลิกเล่นอ่ะ ผมบอกเลย ไอ ดี เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ <laughs> สาเก็บเพชรเก็บ ตั๋ว แต่ตั๋วก็ไม่ได้เก็บนะ ตั๋วเพิ่งมาเก็บเมื่อเดือนนี้นะ เพราะว่าเดือนที่แล้วมัวแต่เอาไปเปิดโคโลโบไง ได้มาแค่สองตัวเอง ก็ไม่เป็นไรทำใจ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าต้องอดทนนะ ไอ ดี แต่ผมเห็น <laughs> เห็นช่องก่อสุด โหเติม แบบ ไอ ดี ใหม่เติมอย่างเยอะ ก็นั่นแหละครับตามงบครับ ผมว่าผมเข้าใจนะ ผมก็ดูเป็นตัวอย่างเฮ้ยโอ้โหโหด ไอ ดี โหด แต่มันก็ต้องเติมแหละ ไอ ดี โหดอ่ะ แต่สายฟรีก็ต้องเล่นหลายเดือนนะครับ ถึงจะโหดนะ สายฟรีนี่ต้องเน้นความขยันอดทนนะ ขยันประหยัดอดทน อดออมอดกลั้น ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ค่อยๆอัพไป อุ้ย โอ้โห เกือบได้แล้วเมื่อกี้ ขนนกมาจากไหนนะ เดี๋ยวผม ขอตัวไปฟาร์มต่อนะครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็แล้วแต่ครับผมผมไม่ได้บังคับนะแต่ก็ถ้ากดติดตามก็ถือว่า สุดอะ <laughs> ติดตามเพื่อ ก็ประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าครบ ร้อยอาจจะ stream อีกที เหมือนตอนนั้นคนดูจากสามก็อาจจะเป็นหกใช่ไหม <laughs> หวังไม่เยอะค่อยๆขยับไปครับก็ อยากทำอะไรหลายๆอย่างนะ ตอนนี้ผมว่าจะปลูกต้นไม้ปลูกวงปลูกผักอีก หน้าร้านนะร้านตัดผมวันนี้โอ้โห วันนี้ตัดผมได้สองหวย ร้อยยี่สิบหัวละหกสิบ แต่ก็มาตัดทูบ็อกทั้งสองคนนะก็ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีฮะไม่เน้นไม่เน้นปริมาณ <laughs> คน ก็อย่างว่าร้านตัดผมมันนอกมัน ไม่ได้คนก็ไม่ได้เยอะก็นานๆเขาตัดที บางคนก็ตัดเดือนครั้ง บางคนตัดสองบางคนสามพลิกๆก็หกเดือนครั้ง สี่เดือนครั้งหกเดือนครั้งมาตัดทีโอ้โหโหดจัด มาอีกทีก็ผมยาวกันไปเลย ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มาบ่นอะไรไปเรื่อยนะ ก็ใช้ชีวิตกันไปครับก็ ว่างก็มาเล่น <laughs> จริงๆผมควรเล่นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะ ตอนเอ้ยตอนสายๆเนี่ยขี้เกียจ <laughs> มานั่งปั่นตอนก่อนจะสี่ทุ่มเนี่ยโอ้ แบบ ตัวเองนี่ทุเรศมากแบบ มาทำแบบเหมือนอารมณ์แบบเหมือนไม่ deadline ก็ไม่ทำ เออ มันจะฟาร์มทันไม่ทันสี่ทุ่มไม่รู้พอหลังสี่ทุ่มก็อาบน้ำพัก ค่อยๆเล่นไปครับ จริงๆไม่มันถามว่าถ้าเราไม่ว่างมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเล่นนะ แต่แค่พูดถึงว่า ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำอะไรเงี้ยเราก็ทำให้มันสำเร็จแล้วก็มันจะรู้สึกดีนะอะไรเงี้ย วันนี้ทำภารกิจเสร็จก็โอเค ถือว่า นี่นะ ผมติดขี้เกียจไปไงก็ไม่เป็นไร ก็ต้อง อดทน ก็พยายามจะทำให้ดีนี้ บางวันก็โอ้โหเล่นไม่ทันจริงนะ บางวันอะลืมอะ อันนี้เพิ่งนึกได้นะ ก็มาปั่นตอนสามทุ่มก็ จบทักแล้ว ก็รีบมาปั่นครับน่าจะทันอยู่แหละ แล้วค่อยปั้นไปครับผมก็หลักๆ ไอ ดี นี้ก็ต้อง เดี๋ยวผมปั้น พี ร้อยก่อนนะ อีกสักตัวสองตัวน่าจะทันอยู่นะ ให้มันเป็น พี ร้อยจริงๆก็ ตอนนี้เป็น พี ร้อยเถื่อนๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปั้นเป็นแม็กนะครับ หลักๆก็คือ พี ร้อยเพื่อที่จะ นี่นะ จบ stage นี้มันจะมีนี่นะ เดี๋ยวไม่รู้มันจะเด้งหรือเปล่า ปึ๊บ นี่ไงปึ๊บ เด้งไหมปึ๊บ นี่ไงเด้งสอง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น พี ร้อย ทั้ง ทีมก็คือสิบตัวนะครับ มันจะเด้งสองตลอดการันตีแน่นอน ก็คือฟาร์มอย่างไว ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับแม่งพูดงี้สามสี่รอบ